สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่ หมู่ 5 นะครับตำบลทุ่งโพอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องประวัติชุมชนนะครับก่อนอื่นนะครับก็แนะนำตัวกันก่อนนะครับเริ่มแรกเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนิพาพรศรีวัฒนาพงศ์ค่ะ เป็นเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนอบต.ทุ่งโพค่ะ
ผมจรัญคนซื่อครับ
ครับ
ทำการเกษตรอยู่ในหมู่ 5นี่แหละครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมนายประวินมีเชาผู้ช่วยฝ่ายปกครองหมู่ที่ 5 ตำบลทุ่งโพครับ
สวัสดีครับ ผมนายจินดาสอนศรีผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5
ครับสวัสดีครับผมนายนาถ ติดชนะนะครับครูกศน.ตำบลทุ่งโพนะครับ
สวัสดีครับ ผมทองคำสารคุณครับ ผู้นำองค์กร มูลนิธิไลท์บ้านมะกะโทครับหนึ่งในทีมงานในครั้งนี้ครับ
ครับก่อนอื่นนะครับก็อยากจะสอบถามนะครับว่า ประวัติของหมู่ 5เนี่ยครับ ชุมชนเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่เริ่มต้นของชุมชนเนี่ยเป็นมายังไงครับขอเชิญผู้ใหญ่
จำไม่ได้
ตั้งแต่สมัยไหน
ตั้งแต่สมัย
ตะง่ามมันมั้ง
เริ่มอพยพถิ่นฐานกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่น
คือ ได้
มาจากหมู่
ตะปูรุ่น
4
มาจากหมู่ 4 นะ
มาจากหมู่ 4 ใช่ไหมครับย้ายมาใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ก็ย้ายมาตั้งชุมชนกี่ชุมชนนะครับที่นี่
เมื่อก่อนมันเป็นในหมู่ 4หมู่ 5เนี่ยมันเป็นหมู่เดียวกันมันแยกออก
ประมาณปีพ.ศ.
น่าจะประมาณ 40 ปีแล้ว
40 ปี
ประมาณ 40 ปีเนาะ
ครับผมประมาณ40 ปี
คือมาอยู่ตอนแรกกี่หลังคาเรือนครับ
โอ้เยอะกว่านี้นะ แต่มันก็เข้าออกออกนะครับไม่เอาบ้านเลขที่มาด้วยไง
เยอะกว่า ครับผม
อ๋อ
ดังนั้นในหมู่ที่ 5เนี่ยมีทั้งหมดกี่ชุมชนนะครับมีกี่หมู่
กี่คุ้ม
กี่คุ้มครับ
3 คุ้ม
3 คุ้ม
3คุ้มใหญ่ๆนะครับ ก็มีคุ้มอะไรบ้างครับ
ของดินแดง
มีคุ้มบ้านคลองเตย
คลองเตยนะครับ
แล้วก็เนินแสนสุข
เนินแสนสุข
แล้วก็บ้านคลองดินแดง
ของดินแดงโอเค
คลองดินแดง รู้ประวัติความเป็นมาของแต่ละคุ้มไหมครับว่าทำไมเขาถึงตั้งว่าคลองเตยอย่างเงี้ยครับ
ความเป็นมาของเตยนี่ไม่รู้เลยนะนอกจากเป็นคลองมันมีเตยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม แค่นั้นตัว
<laughs> น่าจะเป็นประมาณนั้นใช่ไหม
สันนิษฐาน เนาะ
ครับ
ครับ
ครับแล้วคลองดินแดงนะครับ
มันเป็นพื้นที่แบบคลองมันก็
เป็นลูกลังไง
อ๋อเป็นคลองที่มีลูกรังเยอะนะครับน้ำก็เลยออกมาเป็นสีแดงอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ใช่
เนินแสนสุขอะครับ
เขาเมื่อก่อนเขา มันเป็นเนินแม่ไม้เขาเรียกเพราะว่ามันมีผู้หญิงแม่ไม้เยอะ
ครับ
พอนี่มันไม่เป็นมงคลเขาก็เลยมาเรียกกันให้มันเป็นมงคลหน่อยว่าเนินแสนสุข
ครับผม
ครับ
ครับ
คือทั้งหมู่บ้านทั้งคุ้มเนี่ยมีแต่แม่ไม้เหรอ
ก็คือแม่ไม้มันเยอะกว่าที่อื่นเขาไง
ครับ ตอนนี้ก็เยอะ
อยู่น่ะก็ไป
ตอนนี้ก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่า
นับดู แถวนั้น
คือเขาไหม้มาก่อนหรือมาไหม้ที่นี่
คราวนี้เขามันไม่เป็นมงคลไงเขาก็เลย
ครับ
อ๋อ
เขามาอยู่ที่นั่นแหละ
อ๋อมาไหม้อยู่ที่นั่น
ครับ
โอเค
แล้ว
เนินแสนสุข
ส่วน แม่น้ำลำคลองอยู่ที่เนี่ยครับมีคลองอะไรธรรมชาติไหลผ่านหรือใช้น้ำอะไรกันบ้างครับ
ก็คลองดินแดง
มีคลองดินแดงนะครับที่ไหลผ่าน
แล้วก็คลองเตย
คลองเตยนะครับ
ของ
คลองกอย
คลองกอย
ดินแดง
สามคลอง
มีสามคลอง
คลองพลอย
คลองกอย
คลอง
คลอง
คลองกอย
กอย
กอย
ของเตยของกลอย
นะครับ ครับ
ค่ะ
กลอยบ้านกลอยกลอย
แสดงว่าสมัยก่อนเนี่ยมาขุดกอยแล้วก็
กอย
ใช่ครับ
ใส่ทางนี้แน่เลย
ใช่ใช่ใช่
ทุกวันนี้ก็มีอยู่
ทุกวันนี้ก็มีอยู่นะครับ
โอ้ป่ากลอยเยอะด้วย
ครับ
อืม
แล้ว เรามี วัดหรือสำนักสงฆ์อะไรบ้างครับอยู่ในชุมชนเรา
มีหนึ่งวัด หนึ่งสำนักสงฆ์
วัด
วัดคลองเตย
วัดคลองเตยนะครับ
มีวัดคลองเตยนะ
ครับ
วัดคลองเตยแล้วก็สำนักสงฆ์หินดาดเนาะ
สำนักสงฆ์ หินดาด ครับ
ครับ
สงฆ์หินดาด
ครับผม
แล้วที่นี่มีอะไรที่เป็นที่เป็นอัตลักษณ์ของบ้านเราของหมู่ห้านี่นะ ที่มองดูว่าเป็น คือเวลา ไม่ว่าจะเป็นประเพณีหรือวัฒนธรรมแล้ว
ก็มีแต่วัดครับ
เป็นอัตลักษณ์ของเรา
ครับ ที่หมู่ห้าเราเนี่ยมีประเพณีวัฒนธรรมอะไรบ้างครับที่อยู่ในชุมชนน่ะ
เหมือนกัน
ก็มีสงกรานต์
ก็เหมือน
สงกรานต์
ครับ
ประเพณีนิยมทั่วไปอะนะ
ครับ
ครับ
ก็แห่พระรอบหมู่บ้านอะไรพวกเนี้ย
แล้ว
มีแห่พระด้วยเหรอครับ
ประเพณีที่ทำ มี
มีครับ
ตอน
สงกรานต์
ช่วงไหนครับสงกรานต์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สงกรานต์
อ๋อ
วันที่เท่าไหร่
ไม่รู้วันที่แล้วแต่15มั้ง
15 มัน15 ประจำ
15 เมษา
5 เมษา
ส่วนมากจะเป็นวันที่15เมษายนนะครับ
ครับ
ครับ
อาชีพ
อ๋อ ประเพณีอื่นมีบ้างไหมครับอย่างที่เช่นเหมือนเขาลอยกระทงมีอะไรพวกนี้อย่างนี้มีบ้างไหม
ก็มีครับ
ลอยกระทงมันก็ไม่ได้จัดนะ
มี
ไม่ได้จัดนะครับ
ครับ
ครับ
ไม่ได้จัด
บุญกลางบ้านมีไหม
ไม่ได้จัด ของบ้านมี
มีครับ
บุญกลางบ้านนะ
มีประเพณีอะไรแปลกๆจากที่อื่นบ้างไหมครับหมายถึงว่าต่างจากที่อื่นเขาในชุมชนอื่นที่เขาไม่มีอะไรเงี้ยอย่างหมู่สามเนี่ยเขามีอะไรนะมีการทรงผีฟ้าอะไรเงี้ยครับ
อืม มีผี
ฟ้า
ไม่มี
ฟ้า
แต่ก่อนก็มีท
ที่บ้านไม่มี
ีนี้มันเลิกแล้ว
อ๋อที่นี่เมื่อก่อนก็มี
คนแก่จะจัดตายหมดแล้ว
ครับมีครับ
อ๋อ
ครับ
คนรุ่นหลังไม่รับแล้ว
<laughs> ครับ
อ๋อ
อาชีพในชุมชนนั้นเราอะครับประกอบ ชาวประชาชนเนี่ยส่วนมากประกอบอาชีพอะไรกันบ้างอะครับ
เกษตรกร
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 ครับ
เกษตรกรส่วนมากจะปลูกอะไรกันนะครับ
ม
ตอนนี้ก็มียางพารามี
ี
ไผ่ตรง
ครับ
ใช่
มะม่วงหิมพานต์
ครับ
มันก็หละหลาย
ครับผลไม้มีไหมฮะ
ครับ เนี่ยก็มีไง
ไม้ไม่มันป่าปลาย
ก็ประปรายไง
ป่าปลายนะครับก็พอได้ขายบ้างอาทิเช่นอะไรบ้างอะครับ
มีเลี้ยงหอยด้วย
<laughs> หอยหอยเชอรี่
อืม
ครับ
สีทอง
ครับก็มีเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองด้วยเนาะ ครับผม
แล้วมาประชากรก็รับจ้างทั่วไปอะไรพวกเนี้ย
แล้วรับจ้างทั่วไปจะเยอะนะ
เอ่อ
ครับ
ใช่ใช่
เออเยอะเออที่ผมเห็น
ส่วนมากไปประกอบ
โรงงานก็เยอะ
โรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหมครับที่ครับ
ใช่ครับ
มีแต่คนแก่แหละครับทำงานเกษตร
ครับ
อืม
<laughs> ที่นี่มีอาหารประจำถิ่นหรือการแปรรูปอะไรไหมครับที่อยู่ในที่เนี่ยครับ
มีแต่
ไม่มี
เข่งปลาทู
เออ ทำเข่งปลาทูใช่ไหม
อาชีพเนาะ
ครับ
หัตถกรรม
อ๋อทำเข่งปลาทู เป็นหัตถกรรมเนี่ย
ครับ
จากสาร
อย่างอื่นมีไหมครับจักสานอย่างอื่นมีไหมครับ
อืม
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
มีอย่างนั้น
ไม่มีครับ
อืม
แต่ก่อนนี้ก็ฮิตกันอยู่เข่งปลาทู
เอ๊ะเขาบอกว่ามีเลี้ยงกบเลี้ยงอะไรเยอะไม่ใช่เหรอหรือไม่เลี้ยงแล้ว
มีเรื่องกบเลี้ยง
มันเป็นไอ้นั่นตายหมดแล้วครับ
เนี่ยมัน
เชื้อราครับ
ก็
ราปาก
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเลี้ยงแล้ว
ปากเปื่อยหยุดเลี้ยง
อ๋อ อืม แล้วก็ ส่วนมากคือรับจ้างกรีดยางจะเยอะอยู่ที่นี่
ครับ
เยอะครับ
ใช่ไหม
ครับ
ครับ
อืมกรีด
อ๋อแสดงว่าอาชีพสวนยางพาราก็มีเยอะอยู่นะครับ
อ่า อ่าอ่าสวนยางเนาะ รับจ้างที่
แต่เจ้าของไม่มีสวนหรอก
ใช่มีแต่เสีย
ใช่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 รับจ้างกรีดยางเออใช่
ปลูกให้เขาได้อยู่
เพราะพวกไอ้หมวยพวกอะไรเป็นรับจ้างกรีดยางอยู่
ครับ ครับ
แล้วมีอะไรอีก
อาหารประจำถิ่นเราก็ไม่มีเนาะ
คือ
ไม่มี
มีอย่างอื่นไหมที่ดูเด่นๆของบ้านเราที่ทำไม่เหมือนบ้านอื่นอะไรเงี้ยครับ ยังไม่
ก็ไล่ช้างเนี่ยช่วยหน่อย
<laughs>
เด่นๆก็ไล่ช้างครับ
มันไม่ใช่อาหารไง
ไม่พูดถึง
อันนี้อาชีพที่เราทำแตกต่างจากคนอื่น
ไม่
<laughs> ครับครับ
อาหารมันไม่ใช่อาหารแล้วไล่ช้าง
แล้วมีใครช่วยไหมนี่ ไล่เรื่องช้างเรื่อง
เออ
เออคือเป็นหน้าด่านที่เจอช้างบ่อยใช่ไหม
เออ ครับยังไง
ทุกคืนครับ
ที่ ทุกคืนใช่ไหม
ครับ
อืม
เว้นกันเต็ม2 วัน
คันนี้คัน
วันสาม
เดี๋ยว
นี้
ใหม่แล้ว
คันนี้เข้าเวรกันยังไง
ต่อไป ผู้ใหญ่ก็เปิดอันนี้ใหม่
อืม
ท่องเที่ยวส่องดูช้าง
เออ
ยามค่ำคืน
ต่อ
แล้ว
นะครับ
ไปก็ทุ่งโพนะ
โอ้โห
เออ
มาสองตัวแล้วนะ
ครับอืม
อืมหมดนะต่อไป
มาไปอยู่ใกล้ผมแล้ว
ครับ
อันนี้เรื่องเขาเวไม่ได้เข้าเราก็ไปอยู่ประจำจุดประมาณ5
<laughs> ไม่รู้ว่า
ทุ่มเที่ยงคืนก็กลับบ้านประมาณ5 ทุ่ม
อ๋อ
หมู่ห้าก็อยู่ติดเขตอุทยานเนาะก็มีแหล่งท่องเที่ยวไหมทางนี้
เที่ยวของหมู่ห้ามันไม่มี
มันไม่มีนะครับมันเป็นน้ำมาเฉพาะหน้าฝนมันขุ่น
อ๋อมันขุ่น
มันไม่ใสเลยมันสมัยก่อนเป็นป่า
อ๋อครับ
ตรงนี้ที่เป็นอะไรวะครับเป็นเขื่อนเป็นอะไรคือ
ฝายน้ำ
ฝายน้ำคลองดินแดง
เป็นฝายเขาเรียกฝายอะไร
ฝายคลองดินแดง
ฝายคลองดินแดงนะ
ฝายของดินแดง
เขียนไปด้วยฝายคลองดินแดงนะ
ฝายคลองดินแดง
ไม่ได้เกี่ยวกับไอ้เขื่อนใหญ่
ต่อ
กำลังจะเอามาเชื่อมใส่กันครับ
ฝาย
อ่า
ฝายของแดงเนี่ยมันจะเป็น
ผู้ใหญ่ก็ทำอันนี้ทำล่องเรือดูบัวบานตอนเช้า <laughs> อ่าบัวแดงเนาะ
ได้มีบัวอยู่
อืม
บัวหลวงบัวขาว
บัวแดงบัวหลวงครับ
อืมอืมอืม
ฝายน้ำตรงนี้มันจะแบ่งเป็นสองหมู่หมู่ห้าทุ่งโพก็ หมู่เก้าแก่นสอง
ครับเป็นแบ่
เพราะมันเขตติดต่อครับ
งเขตแดนของตำบลเนาะ
อืม
แบ่งกลางสะพานเนี่ย
ครับ มีเพิ่มเติมไหม
เดี๋ยว แต่ประวัติมันน้อยมากนะเดี๋ยวก่อนนะ ประวัติ คือเดี๋ยวนะ
จริงๆเราก็อยากรู้ว่าเริ่มชุมชนเริ่มแรกเนี่ยใคร
ใครเป็นคนเข้ามาก่อนพอรู้ไหมว่าเข้ามาอย่างชื่ออะไรอย่างเงี้ย
ผู้ใหญ่ดำ ใช่ไหม
เหมือนขุนตาหมื่นกองตาหมื่นเขาก็มีขุนหมื่น
มีนายดำมั่นเลิศ
เออ นายดำบ้านเลิศ
แล้วก็
นายดำบ้านเลิศนี่มัน
นายงามนาแล
เออ นายงามนาแล
นายดำ
นาแลนะ
นาย
ที่เข้ามาอยู่ก่อนเนาะ
ครับ อันนี้เป็นผู้ใหญ่คนนี้
ครับ
เป็นผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
เป็นผู้ใหญ่
เสียชีวิตแล้ว
ครับ
ครับไม่เป็นไร
เสียชีวิตแล้ว
ไม่เป็นไรจะต้องเอาไป
ก่อนผู้ใหญ่ขาวนี่ผู้ใหญ่อะไรครับ
ลงชื่อ
ผู้ใหญ่มนูน
มนูน
มะนูน
ผู้ใหญ่ใส
แสงเจริญ
คือผู้ใหญ่ดำ
ครับ
แล้วก็ผู้ใหญ่งาม
ครับ
แล้วก็มาผู้ใหญ่
มนูน
มนูน
มนูนครับ
นายมนูนเนาะ มนูน แล้วก็มาผู้ใหญ่ขาว
อืม
ครับ
ผู้ใหญ่จินดา
จินดาสอนศรี
ผู้ใหญ่มนูนนี่นามสกุลอะไร
แสงเจริญ
แสงเจริญ
แสงเจริญ โอเค ก็พอรู้ก็คือช่วงแรกๆนี่คือผู้ใหญ่ดำเนี่ย คือแยกหมู่บ้านแยกออกมาอยู่เนาะอาจจะ
ครับ
ดำแยกออกมาก็มาเป็นผู้ใหญ่งาม
มา ก็คือ
พอผู้ใหญ่ดำนี่เป็นผู้ใหญ่หมู่สี่แล้วมาแยกเป็นหมู่ห้าก็มาผู้ใหญ่งาม
เออ ผู้ใหญ่งาม
ผู้ใหญ่งาม เกษียณเสียชีวิตไปก็เป็นผู้ใหญ่มนูน
ผู้ใหญ่มนูน
ครับ
ครับ
แล้วก็ต่อมาจินดาสอนศรี
ครับ ก็โอเคประมาณนี้
ยังไม่ตายนะ
ก็บอกเสียชีวิตแล้ว
ยังมีชีวิต
ตายหมดแล้วว่างั้น
มันตายหมดแล้วเลย
ยังมีชีวิตอยู่
ยัง
<laughs> ยังอยู่นะครับยังอยู่
คือคราวนี้กิจกรรมเนี่ยหมู่ห้ามันจะเป็นอย่างนี้คืออย่างของดินแดงเนี่ยหมู่ห้าเวลาจัดกิจกรรมก็จัดที่ศาลากลางบ้านเราเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
ในส่วนของภาคนู้นก็จัดอยู่ที่นู่น
ทำที่ศาลานู้น
ครับ
ที่ศาลานู่นนะไม่ว่าจะเป็นการประชุม
อืม
ใช่ใช่ใช่
หมู่บ้านหรืออะไรแต่ไม่ได้
ครับ
งั้น
อย่าง
สายสิญจน์มันไกลไง
ใช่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 
รู้
อืม
แต่คราวนี้เวลากิจกรรมเช่นหน่วยงานภาคราชการเข้ามาเนี่ยก็คือมาจัดกิจกรรมตรงนี้
ส่วนมากจะจัดที่
อ๋อที่นู่นที่นู่น
นู่น ครับ
ที่คลองดินแดงครับ
อืมอ๋อ
ที่คลองเตย
เอ้ยคลองเตย
แล้วที่นี่ก็
ศาลา
ครับ
เป็นรวม
ประชาคม
อืมอืม
แต่ถ้าเป็นงานบุญงานอะไรเนี่ยมันจะแยก
แยกกันนะฮะ
อืมอืมแยกกันครับครับ
ครับ
โอเคมีอะไรถามอีกไหมอ้อ
นี่ค่ะ
ไม่มีนะเออ
ครับ ถ้าเกิดยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ให้ข้อมูล
ครับ
ครับผม
นะครับงั้นสวัสดีครับผม
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอ่อ
ถ่ายรูปหรือยัง
โอเค
เออ
พี่
เออมีอะไรจะสอบถามไหม
พี่หนู พี่หนูเซ็นชื่อเลยยัง
เซ็นชื่อหรือยังพี่เซ็นชื่อหรือยัง
ยัง
ไป
ปิดวิดีโอไง
พี่จัดการ
ก็พี่แม่ก็พี่
พี่
พี่อะ
ก็ครูให้แกถ่าย
อย่าเพิ่งกลับนะเดี๋ยวเขาจะเซ็นชื่อเขาจะให้ค่าเสียเวลานิดหน่อย
เก่งมาก
ค่าให้ปากคำ
<laughs> ค่าให้ปากคำนิดหน่อย